นะคะไปดูภารกิจของรองโฆษกรัฐบาลค่ะได้ร่วมเวทีนานาชาตินะคะผลักดันบทบาทสตรีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะภายใต้คอนเซปต์ผู้หญิงสันติภาพและความมั่นคงค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะจากได้รับคำรับเชิญนะคะจากนางวิโยซาออสมานีซาดรีอูค่ะประธานาธิบดีสาธารณรัฐคอซวค่ะซึ่งก็เข้าร่วมประชุมเสวนาในหัวข้อ Women Peace and Security นะคะระหว่างวันที่ 22-23 ตุลาคมค่ะซึ่งก็เป็นเวทีที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์มุมมองเกี่ยวกับบทบาทสังคมผู้หญิงในการสร้างสันติภาพและความมั่นคงในช่วงของสถานการณ์ความขัดแย้งและสงครามในภูมิภาคต่างๆค่ะโดยก็สอดรับกับทางนโยบายของรัฐบาลนะคะกับการขับเคลื่อนพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้สอดรับแนวทางของคณะรัฐมนตรีค่ะรวมไปถึงทางคณะรัฐมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติที่เน้นการสร้างการมีส่วนร่วมรวมไปถึงการผลักดันพลังสตรีในพื้นที่โดยกองทัพบกและศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.นะคะผ่านโครงการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตต่างๆรวมไปถึงการพัฒนากลไกความร่วมมือการขับเคลื่อนภาคประชาสังคมเพื่อลดเหตุการณ์ความรุนแรงนำไปสู่การพัฒนาสันติสุขได้อย่างยั่งยืนค่ะและในช่วงค่ำนะคะทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้มอบของที่ระลึกผ้าพันคอผ้าไหมลายจวนตานีนะคะจากจังหวัดปัตตานีค่ะโดยเป็นฝีมือการถักร้อยจากชาวบ้านอำเภอทรายขาวค่ะให้กับประธานาธิบดีในครั้งนี้อีกด้วยค่ะซึ่งจากการพูดคุยนะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะสำหรับการขับเคลื่อนพลังสตรีในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะในการพัฒนาแนวทาง ผู้หญิงสันติภาพและความมั่นคงให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ควบคู่ไปกับการพัฒนาในทุกมิติในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืนค่ะ